เวลาจะออกไปข้างนอกบ้าน คุณเลือกกระเป๋าแบบไหนคะ
ถ้าคุณเลือก A กระเป๋าใบใหญ่ คุณเป็นคนที่วางแผนเก่งค่ะ คิดเผื่อเสมอ ดูน่าเชื่อถือเพราะว่าเตรียมพร้อมตลอดเวลา Coach Bua แนะนำว่าคุณต้องจัดกระเป๋าให้เป็นระเบียบ หยิบของง่าย เพราะจะสะท้อนว่าคุณเป็นคนที่มีระบบระเบียบ โดยไม่ต้องพูดเลยค่ะ แต่ถ้าคุณเลือก B เป็นคนที่ชอบพกกระเป๋าสตางค์ใบเล็กๆ คุณคือสายคล่องตัวรักอิสระ ชอบความสบาย คนมักจะมองว่าคุณเป็นคนง่ายๆ แต่มั่นใจในตัวเอง ถึงคุณจะพกของน้อย แต่ถ้ามีสิ่งจำเป็นอย่างเช่นปากกาด้ามเล็กๆ หรือว่าบัตรเครดิต ก็จะช่วยเสริมภาพว่าคุณเป็นคนชิลแต่ไม่ชะล่าใจได้ค่ะ
กระเป๋าที่คุณพกพาออกนอกบ้านนะคะ มันเป็นมากกว่าความชอบค่ะ แต่มันคือสัญญาณของการใช้ชีวิตที่ผู้คนรอบข้างจะอ่านออกได้ทันทีค่ะ ว่าคุณเป็นคนแบบไหน